ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเวลา 2 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ด 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 กม เสมอ 5 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 43 ประตู เสียประตู 35 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 3 เกม เสมอ 5 กม แพ้ 12 เกม ยิงประตูได้ 26 ประตู เสียประตู 52 ประตู มาต่อกันที่ค่าเฉลี่ย status ของทั้งสองทีม เริ่มกันด้วยทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดครองบอลอยู่ที่ 50%จ่ายบอล 82.5% คลีนชีต 27%โอกาสยิงประตู 80%โอกาสเสียประตู 73%มีประตูในครึ่งแรก 33%เสียประตูในครึ่งแรก 67%โอกาสมีประตู 53%โอกาสพลาดทำประตู 20%มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครองบอลอยู่ที่ 60%จ่ายบอล 87.5%คลีนชีต 0%โอกาสยิงประตู 56%โอกาสเสียประตู 100%มีประตูในครึ่งแรก 19%เสียประตูในครึ่งแรก 56%โอกาสมีประตู 56%โอกาสพลาดทำประตู 44%สถิติการเจอกันทั้งหมด 86 ครั้ง ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดชนะ 42 ครั้ง เสมอ 14 ครั้ง แพ้ 30 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 146 ประตู เสียประตู 118 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 30 ครั้ง เสมอ 14 ครั้ง แพ้ 42 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 118 ประตู เสียประตู 146 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.15 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.75 ประตู มาต่อทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 2.60 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ด เสมอกับโคเวนซีซิตี้ด้วยผลสกอร์ 3-3 เสมอกับบอร์นมัธด้วยผลสกอร์ 2-2 เสมอกับลิเวอร์พูลด้วยผลสกอร์ 2-2 แพ้เชลซีด้วยผลสกอร์ 4-3 เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยผลสกอร์ 3-0 มาต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผลงาน 5 นัดหลังสุด แพ้เบอร์ลี่ด้วยผลสกอร์ 1-4 แพ้เบรนท์ฟอร์ดด้วยผลสกอร์ 2-0 เสมอเชลซีด้วยผลสกอร์ 2-2 แพ้ลิเวอร์พูลด้วยผลสกอร์ 3-1 เสมอกับฟูแล่ด้วยผลสกอร์ 2-2 ต่อกันที่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งแมนยูไนเต็ดลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัด อยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนมี 50 คะแนน ชนะ 15 ครั้ง เสมอ 5 ครั้ง แพ้ 12 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลงเล่นไปทั้งหมด 31 นัด อยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนมี 16 คะแนน ชนะ 3 ครั้ง เสมอ 7 ครั้ง แพ้ 23 ครั้ง คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของแมนยูไนเต็ดจะมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตู องเดรโอนา กองหลัง 4 คนจะเป็น อารอน วานบิสซากา แฮร์รี่ แม็กไกว คาเซเมโร ดิอาโก ดาโล กองกลางตัวรับ 2 คนจะเป็น คอบบี้ ไมนู สกอต แม็กโทมิเน่ มิดฟิลด์ตัวรุก 3 คนจะเป็น มาร์กัส แรดฟอร์ด บรูโน่ เฟอร์นันเดส อเลฮานโด กานาโช ศูนย์หน้า 1 คนจะเป็น รัสมุส ฮอยลุน ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในแผน 3-5-2 ผู้รักษาประตู อีโวกราบิท กองหลัง 3 คนจะเป็น เจเดน โบเกิล อาเนล อาเมด ฮอตซิต ออสตัน ทารัสตี กองกลาง 5 คนจะเป็น เจมส์ แม็กอาร์ตี้ วีนีซิยุส โอลิเวอร์ อาบลาสเตอร์ กุสตาโว ฮาเมอร์ เบน ออสบอร์น แนวรุก 2 คนจะเป็น เบน เบรเรตัน โอลิเวอร์ แม็กเบอร์นีผลงานการเจอกัน 6 ครั้งหลังสุดจบด้วยที่แมนยูไนเต็ดชนะไป 4 ครั้งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไป 1 ครั้งและเสมอกันไป 1 ครั้ง AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่แมนยูไนเต็ดจะเป็นผ่านชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่แมนยูไนเต็ดชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ